จะมาตำมะม,ม่วงกันเลือกรูปที่มันมันใหญ่ๆดูเต็มต้นเลยอ่ะมันเป็นเยอะมากเลยเนะี่ยแต่หนูชอบกินต้นเนี้ยหนูชอบกินต้นนี้มากเลยต้นนี้มันอร่อย <c oughs> ลูกเี้ดีกว่าใหญ่ดี กับหน้ากุชชี่เลยไปต่ำที่คนเนาะมันนีก็พบกับลูกสาวราสะพ้ายไทยนะมันนีนึกไปเหตุธุระมาค่ำละนี่เกือบสิหกโมงแล้วมกินต่ำบุกม่วงนั่งรถมือมือบดเป็นเวียนหัวนั่งกินข้าวเราข้างเราไก่ เปรี้วยวท้องเผ็ดน้ำจืดแม่เห็ดให้ โคโควิดรอบนี้ถือว่าหนักเตบิบปีที่แล้ววนหนักแนละ้วเจอปีนี้หนักกว่าอีกขายเครื่องขายของก็บ่กค่ายปันไหนยอดก็ลดหลงเติบจากร้อยเปเซ็นเหลือประมาณหกสิบเปซน์คนละครึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ส่วนใหญ่สิข้อเสียหลายกว่า พ่อดีก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เกาจะหลงพานคนละครึ่งคนก็ชิไปซื้อเขาเจ้าจก็จะได้เงินไีอ้อย่างบางคนบางฮันนะโกงขึ้นราคาจากหมูกระทะที่ว่าหมูกระทะเขาเจ้าขา,จขายเป็นชุดปกติขายชุดหนึ่งรอสี่สบ้าบาทตอนนี้ชุดหนึ่งกิโลละร้อยแปดสิบาทเพราะว่ามีคนละครึ่งก็สวยๆก็ไดขึ้นราคาละวันนี้ นุดมวบัดคนละครึง่งเวลานุดไปซื้อสั่งกิโลเนี่ mm. ก็ต้องเสียร้อยแปสิบาทยิซื้อก็มาเสียเงินเพิ่มจากราคาที่ร้อยสี่บเก้าบาท <Okay. S 2> ข้อเสียก็คือเนี่ยสำหรับห้านุดๆนุ้นลงคนละครึ่งเพราะว่าขายขึ้นขนมของหวานเนาะราคาบวกกี่บาทเลยนี่มองเวลามาเสียเวลาที่ว่าเอาเงินสกรงสแกนก็เสียเวลาสินะ กอเพื่อสิไปถอนเงินได้ก็อีกสองสามือ่แต่ว่านูต้องเอาเงินหมุนมือต่อมือสินะี่มันก็โบหวห่ทางบานก็จะเปิดเพลินแล้วส่วนหลายลูกค้าเดี๋ยวนะี้เขาเจ้าก็ไปซื้อแต่ว่าที่ห้างว่ามีคนละครึ่งเนะี่ถ้าบม่มีคนละครึ่งเนะี่ยเขาเจ้าก็บ่ค่อยซื้อเดี๋ยวนะี้นะสำหรับห้างไหนที่บุกคนละครึ่งเงียบเงานั่งเบื้องหน้ากัน ข้อดีข้อเสียส่วนหลาย่ี่มีข้อเสียหลายกว่าเห็นใจห้านที่ว่าเขาเจ้าบริลงคนละครึ่งนะมันก็ค่อยได้ขายยัง่านกับเข้าวสินะห้านกับเข้าวนะเข,า,ขาเจ้าขายถึง30บบาทสิก็ชิ้นมาลงคนละครึ่งส่วนใหญ่จะมีพเทาผูแก่เ,าเาข,ขาจะเฮ็ดกับเข้ามาขายเลเขาเจ้าู็มีคนละครึ่ง แา่ที่เขาเจ้าขายได้เมื่อหนึงเกตแปม่อ, 1, มอตอนนี้เหลืออีกสามม่อที่ว่าขายได้เพราะว่าเขาจะเข้าไปซื้อคนคขขาไปซื้อห้าคนละครึ่งเงินเบิดก็ต้องเห็นใจเนะคนที่พู้มีคนละครึ่ง สำหรับคนที่มีคนละเครื่องก็ก็ดีก็ดีสําหรับคนที่ว่าบางคนเขาก็เอาไปซื้อของไปซื้อหมูสินะก็กินได้เลยจะเป็นครอบครัวนึงอยู่ก็ดีอยู่จะเสหลายว่านะมีทั้งดีพูดีแ,แซ่บทองข้าวบกกินอะไรใจ มักกินต่ำเนี่ยต่ำมุม่วงกระเพาะบวายส่วนหลายชอกินอย่างนู้ต้องกินกับข้าวพวกกินยำกินยำพวกยำสิเลยกินที่กินต้องกินกับข้าวถ้ากินละลายไปเลยเสพพ้อแม้าถึงโควิดระหว่างไทยกับเราความแตกต่างกับ หลายเติบนะสมมติไทยตอนนี้ก็ไปใส่มาใส่ก็ยังว่ายากอยู่ก็ยังว่าเข้มงวดเรื่องการใส่เม็ดปิดปา้างเน,นะก็ยากจัดงงจัดงานก็บุค่อยได้ปันไหนก็บุคอยเลยแหละบุได้เลยแลหละนอกจากว่ารับจัดเอาเวลาไปใส่ก็ต้องสแกนต้องล้างมือตั้งเค่นั้นี่มีหลายขั้นตอน ตอนนี้ขาเจ้ก็คุ้มแต่ว่าสำหรับยุราต,ตอนนี้ก็จัดงานจอย่างได้ตามปกติแล้วก็ไปมาหาสู้ในปกติแล้วก็ผู้มีผู้ติดเสื้อมัเพราะว่าทั่วไปถามแม่ๆก็ว่าผู้มีก็เขาเจ้ก็ปิดประเทศข็าจะพโให้คนเข้าคนออกนะก็นนไปมาหาสู้ก็ทีต่ต้องใส่แมสก็จะได้ไป จัดงานสร้างสรรค์งานดองงานแต่งงานอย่างเช่กนกบจัดได้ตามปกติ mm hmm. ก็ต้องใส่ mm hmm. แมสใส่อย่างละ mm hmm. เออไงก็คือใช้ชีวิตปกติแต่เศรษฐกิจการบดีไปไหน่วนนี้สบเสาร้อนอย่างนนะ mm hmm. ก็เป็นทุกประเทศแหละเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเราถึงความเข้มงวดนี้ยุราสิเข้มงวดหลายก่อนนะพราะยุราเนี่ยแต่ละหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาจะจัดการไปเลยครว่าสร้างให้ยู่เหินคือยู่เหินเท่านั้นห้าโบกไปใส่เด็ดขาดแล้วเขาจะกระโบกโอ้กไปใส่เลยนะสร้างให้โบให้ออกกระบบโบกสมมุติว่าคนไทยคนที่ว่ามาตะไทยถ้ที่กลับไปบ้านตอนช่วงแรกๆปีปีที่แล้วที่ว่าคนตีหลายที่ว่าเขาให้สร้างดาวกลับบ้านคนลาวข้ามไปปุ๊บม,มันจะมีรถทหารเต็มท่าเลยนะข้ามไปด้านปุ๊บ รถทหารรถทหารเนี่ยชิจอดท่าไว้เลยละสําหรับคนที่ข้ามไัก็เอาขึ้นรถทหารเลยแล้วรถทหารชิก็ขี่ไปกักโตไว้พอครบสีม่มือค่อยปล่อยสิได้ก็เข้มงวดหลายเติบแเดี๋ยคือยุไทยยุไทยเนะี่ยกลับมาจาับมืองนอกเิยนะบางคนก็บ่อยอมกักโตแล้วบางคนก็บ่มิเจ้าหน้าที่ที่ว่าไปคอยตรวจสอบนะเท่าที่เห็นนะ คนอื่นกับวงโคกันแดเี่ยเขาจะเห็นข้าวครับคือกลับมาจากต่างประเทศปุ๊บตรวจเขาวงโคกิศแล้วก็ให้กลับบ้านเลยแต่ว่าคนลาวนี้โบได้ซิ่มาจะใส่ระยกต้องมีหน่วยงานรัฐบาลไปท่าฮับเอาเลยแล้วก็ไปตักโตไว้คิดเลยแสมมติว่าช่วนี้คนกลับโบหลายปันไดดถ้านุดกลับบ้านเสร็จแล้วก็ไปกักโตจะมีผู้ใหญ่บ้านดอก เราคอยสร้างว่าต้องไปกักโต้โน่นกจะไปตากโต้ยุ่งเหียนประมาณสิบสี่มือคอยปล่อยโต้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหูเป็นตากันสมมติว่าผู้ใดมาตะไทยหรือมาตะใส่กระยาสิแปลว่าเขาจะบุคุณหน้าใช่ไหมเขาจะก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้ผู้ใหญ่บ้านก็จะเข้าไปตรวจสอบก็จะให้ไปกักโตก่อนใช่ไหมเพื่อนะความปลอดภยัยและก็ความสบายใจเฉยๆใช้ก็ดีเลย ถ่ายเข้มงวดอะไรก็ไม่ได้ละรวมอะไรก็ไม่ได้ <c oughs> ก็คือยังที่เห็นนะทางที่ดีก็ช่วยๆกันบึง้งนะเพิ่งเพอได้กินข้าวเลยเปิดมือหาก็มากินอหไเนี่ยน,นึกยาก บุกมากินกบัมก,กบมว่ว,มวงส้มมากินบักม่วงเด็ดแต่ม่วงส้มโปรแซ่บเดี๋ยม่วงส้มมาจำซื้อกินเองก็บปแซ่บต้องจำกินเอง ระหว่างไทยกับเราครับความแตกต่างก็ประมาณนี้ใช่ตหมว่านะคนทำมาหากินเช้ากินค่ำก็เข้มหวดกับเจ้าหลายก็บ่ได้ล่ะบุอ๊ออกปขายเครื่องก็บ่ม,มีกิน ใจนนเยะไมอต้นอยนัวาอัโทีล้ตขึ้นเยอะไม่ค่อยลองะ้นอยวเมื่อชั่วโมงที่แล้วโตขึ้นเยอะเนะัม่อ่ง่้นอเยตัวตื่อชั่วโีลวขนอนะวามังทแล้วนะเว่่มที่แ้ว้นอาวมท้อยัวอทแลนอยัาชั่วโมง่นะะ

tut นำ <S <S เห็ดูตาแตกหมดแล้วเหลือแต่พริกน้ำก็ไม่เหลือมีคนที่ชอบกินน้ำ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย โควิดก็ะเด็นมันสิเปิดไปเนาะเห็นใจคนหาเท้ากินข้าพวกแม่ค้าตลาดกันก็บางคนก็เจ๊งไปเลยกิดโตไปเลยบางคนก็ได้ขายรถบางคนก็ป้อยยึดเพราะว่าบ่ไหวเพราะว่าพ่กมีเงินส่งต่อตั้งายเห็นใจเนาะว่าว่านนะจ้าที่ขายได้แบบคึกคืขึ้นนะ ยือซื้อก็มาเงียบรถแบบลถขวบลงเลยใช่ไมไม่ได้ว่าค่อยๆรถเลยมันรถหวบลงทีเดียวเลยลนะน่าตกใจนะการค้าขายของเงียงก็แพงเงียงก็ขึ้นราคาจากราคาที่ขายจากสิบบาทก็เป็นสิบห้าบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ บาบางคนก็เขาก็่ค่อยย่างตลาดเพราะว่าประหยัดเงินกันว่าเนาะก็เก็บเงินไว้ใช้เวลาที่ว่ามันจําเป็นอีิฐไก่พอมันโตแล้วมันก็ไม่ค่อยร้องวันแรกเชี่อาหมาองหัวร้องนังเงินนั่งมือเลยนั่งทอดใจไปขายเครื่องกลับมาแล้ว ขายบบได้มันเธอขายบบเบิดถ้าจสมอให้ขนมเสีถ้าเมื่อไหร่มือหนึ่งถ้าตลาดหนึ่งเขาขายบบเบิสิต้องทําใจขายเครื่องยุคนี้สมัยนี้เนาะบางคนก็มีทุนอยู่แล้วก็ดีไปเพราะว่าทุนสมองเนาะเพราะว่าช่วงนี้บางคนเขาก็โบออกตลาดเลยลยเพราะว่าขายมันก็บบได้กําไรแล้วก็บบคุมค่าน้ํามัน ของฮาวมสม,มิเฮาเตรียมไว้มือหนึ่งเสร็จแล้วถ้าตลาดใดตลาดข้าไปขายตลาดหนึ่งขายบบเบิดก็คือ,คอเวิดละกำไรเพลเพค่าทุนเพราะว่าต้องเติมน้ำมันค่าน้ำมันรถนี่ก็ยังขั้นต่ำเองน่อยก็สามลอยและกำไรเขาก็ไม่ได้หลายปราะนั้นเน,นาะแต่สมมติเขาไปขายบบเบิดเมื่อต่อมาไปขายอีกบเบิดอีกก็ต้องเติมน้ำมันอีกสินะก็เบิดหละทั้งทุนทั้งกำไรมันต้องทำาหนดกินน้ำอันนี้ ปทุระมาหา,มหากระแลวเบิดมือเป็นหาก็ว่างพอดีพ่อก็ไม่เอาไปขายเครื่องแล้วเาว่างมาเม่ได้กินข้าวแล้วม,มาตำมะม่วงกินเล่นนึกยากนกุกินเสมอแล้ว่วนหลานมตนุ่นเลยเป็นคนกินเพราะนุนนมากินมม่วงดิกินแล้วก็แทบท้องแต่ก็อยากกินแล้วก็หกประมาณหกโมงหกโมง, 6, โมงครึ่งทุ่มหนึ่งก็ไดนะ้ เริ่มไปล้างด้วยล้างนั้นล้างนี้ไวแล้ไปไหน okay. ไ,ปไปไปไปทุ่งนาล้างใบเดี๋ยวนี้ทอนหายใจบ่อย จังไหนก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะพวกไมค้าไม่ขายก็แต่ว่าก็มันก็ยังดีเด้หรอกช่วงนี้เขาจะบุกค่อยเข้มงวดไปไหนละคือต้นปีแบบต้นปีแบบเล็กๆเลยฮัลโหเข้มงวดตลาดนี่โหกดหลายแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของได้เพราะว่าบางตลาดนะ่ะเขาเจ้าจเข้มงวดหลายแล้วลูกค้าก็บุกค่อยอยากไปเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังดีได้บอกค่อย ที้ง้วดเพราะบางตลาดเขาก็พอนปลได้น้อยหนึ่งเห็นไะหบางตลาดโอ้โหเข้มงวดต้องสแกนโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วบางคนเขาจะบ่มีโทรศัพท์สิเขาจะกบุ้งจากชิปสแกนนี่อย่างเนาะจะกบุ้งมาเขาจะกบุ้งขา้า,ขาตลาดเจ้จะไปซื้อบุตรอื่นบริการบ,บ้านมาปีปลายแล้วลสนใจบบเมืองกะท่าโควิดถ้าโควิดแบบจางๆก้อนแล้วก็แบบว่าให้มันเข้าที่ก้อนเสียง,งเพราะชิเมือบัดเดียว ลมกันซ้ำนี้ก็น,น่าเดี๋ยวนูก็ต้องขอโตไปก่อนเพราะว่าชิปเตรียมเครื่องเตรียมขนมต่อจะไปล้างทาดล้า,ลางถ้วยเข้าท่าพ่อกับแม่ต้อนอะอาะเดี๋ยวนู้ก็ขอลาไปก่อนเลยมือใดมือหน้านูา้ดมีเวลานู้ชิมมองแวามาลมเรื่องที่ว่าตั้งเวลาตั้งดาวไปโรงพยาบาลความแตกตั้งมันชิมีอย่างเดน่นรับรองเด็ดจะชวนเล่าให้ฟังใหม่นะว่ามีอย่างเดนงนง่นม่นูก็ต้องขอโตลาไปก่อนนะจะกินไม่คิดหน้าเนะ่บ๊ายบาย